สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้สายและรายการศรีสุนทรทูเดย์นะคะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาอยู่ในบรรยากาศของการประชุมสภาสมัยสามัญสมัยที่ 1 ประจำปี 2564 ของเทศบาลตำบลศรีสุนทรค่ะซึ่งวันนี้นะคะทางนายกเทศมนตรีตำบลศรีสุนทรเองก็จะมีการแถลงนโยบายในการพัฒนาตำบลศรีสุนทรนะคะนะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะวันนี้ขอย้อนกลับไปนิดนึงเมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเขามีการจัดการประชุมสภาเทศบาลมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะนั่นก็คือเป็นครั้งแรกนั่นเองในตอนนั้นเนี่ยก็มีท่านสุวิทย์สุริยวงศ์นะคะซึ่งเป็นนายอำเภอถลางเป็นประธานการประชุมในครั้งนั้นนะคะแล้วก็ในครั้งนั้นเนี่ยก็จะมีการเลือกทั้งประธานสภารองประธานสภาแล้วก็เลขานุการสภาเพื่อที่จะปฏิบัติหน้าที่ในการประชุมในครั้งต่อๆไปนั่นเองส่วนอย่างที่ทรายบอกไปในช่วงแรกค่ะว่าเรามีในเรื่องของการแถลงนโยบายของทางนายกเทศมนตรีตำบลศรีสุนทรนะคะวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะมีแนวทางการพัฒนาตำบลอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ
ก็วันนี้ก็ได้แถลงนโยบายในด้านต่างๆครับ6ด้านนะครับของ นโยบายในการพัฒนาตำบลศรีสุนทรครับ จะมุ่งเน้นในด้านของ ที่หาเสียงไว้ในก่อนนะครับก็คือเรื่องของนโยบายของการทำประปาที่ทางเทศบาลได้รับผิดชอบนะครับที่ ยังไม่ได้เกิดการพัฒนาเพราะว่าประปาได้สร้างขึ้นมา10 กว่าปีที่แล้วและก็ในการพัฒนาของเมืองได้เกิดขึ้น อย่างรวดเร็วนะครับก็ไม่ได้รองรับกับ ครัวเรือนที่เกิดขึ้นใหม่จะเข้าไปดูเรื่องระบบประปาเพราะผมถือว่าปัจจัย4ของการใช้ชีวิตของคนเรามันสำคัญนะครับเลยว่าจะไปดูเรื่องประปาและส่วนต่อไปก็เป็นเรื่องการศึกษานะครับเมื่อกี้ในสภาก็มีท่านสท.ได้แนะนำว่า ควรจะมี ประถมโรงเรียนประถมเพราะตอนนี้ มีทั้งศูนย์เด็กเล็กนะครับและก็มีโรงเรียนอนุบาลนะครับถึงอนุบาล3แต่ยังขาดที่เป็นโรงเรียนประถมอยู่ตรงนี้เราจะเข้าไปดูว่า จะสามารถเป็นไปได้หรือเปล่าด้วยงบประมาณนะครับถ้าเกิดมีงบประมาณที่เพียงพอหรือบุคลากรที่สามารถเปิดกรอบได้ผมจะรีบดำเนินการในการทำโรงเรียนประถมในตรงนี้แต่ด้วย ระหว่างนี้จากเศรษฐกิจนะครับทั้งเอกชนทั้งราชการก็เช่นกัน ก็เกิดปัญหาก็ จากที่เคยจัดเก็บภาษีได้ 100% เต็มก็เหลือ 10% นะครับในตอนนี้แล้วก็ การอุดหนุนจากภาครัฐมามันก็น้อยลงนะครับในตอนนี้ก็เลยต้องเข้าไปดูในเรื่องของงบประมาณตรงนี้ก่อน ในส่วนที่3ก็ที่สำคัญก็คือ เรื่องสุขภาพนะครับผมจะมุ่งเน้นในเรื่องสุขภาพเพราะว่าผมถือว่าสุขภาพนี้ จะเป็นอะไรที่ทำให้คนเราได้อยู่ ได้มีชีวิตที่ ยืนยาวนะครับต้องคู่ด้วยสุขภาพ ได้ ลดบุคลากรทางการแพทย์นะครับไม่มีงานที่เหนื่อยขึ้นเพราะว่าเรามีสุขภาพที่ดีถูกต้องไหมครับนะในตรงนี้ผมรู้สึกว่าต้อง สามนโยบายหลักตรงนี้ครับน่าจะเป็นสิ่งที่ ต้องเร่งทำให้มากที่สุดนะครับ